ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับวันเด็กแห่งชาติเมื่อวานนี้ค่ะบรรยากาศหลายที่นั้นก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะแล้วก็ถือว่ามีอีกงานหนึ่งที่ต่อเนื่องมาจากวันเด็กแห่งชาติค่ะก็คืองานมหกรรมเด็กเล่นเกมหรือ ไทยแลนด์เกมโชว์ 2011 นั้นก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะโดยผู้จัดงานนั้นก็เตรียมที่จะขยายไปจัดกิจกรรมตามต่างจังหวัดด้วยนะคะโดยคาดว่าปีนี้จะโตอยู่ที่ 30% หรือว่ากว่า 3,000 ล้านบาทค่ะโดยเฉพาะเกมในระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็เกมบนมือถือค่ะ สำหรับบรรยากาศงาน ไทยแลนด์เกมโชว์ 2011 นะคะ มหกรรมเด็กเล่นเกมครั้งที่ 5 ที่จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันนี้วันสุดท้ายแล้วเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ มีประชาชนทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนร่วมงานจำนวนมาก ทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัทโชว์ไร้ขีดจำกัด ผู้จัดงานก็คือนายพงสุขหิรัญพฤกษ์บอกว่า ปีนี้การจัดงานนะคะถือว่าเป็นปีที่ 5 ติดต่อกันแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยจัดมาตามแนวโน้มอุตสาหกรรมเกมในไทยที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2553 อุตสาหกรรมเกมในไทยอยู่ที่ 2,200 ล้านบาท ส่วนปีนี้ก็คาดว่าจะเติบโตประมาณ 30% หรือกว่า 3,000 ล้านบาท ซึ่งรูปแบบเกมจะเข้าสู่สังคมระบบออนไลน์หรือโซเชียลเน็ตเวิร์ก เกมบนมือถือมากขึ้นค่ะ
ตัวเลขต้นปีนี้คือ 3,000 ล้านนะครับ เนื่องจากว่าทาง เอเชียซอฟต์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนที่เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในตลาดตอนนี้ เปิดสาขาในต่างประเทศถึง 6 สาขาแล้วนะครับ แล้วก็ มีรายได้ที่ได้จากประเทศอื่นๆ เข้ามาสู่ประเทศไทยด้วยนะครับ มีเกมไทยมากขึ้นนะครับ เกมไทยที่เมื่อก่อนเราคิดว่ามันอยู่แค่บนมือถือ มันกลายเป็นว่ามันอยู่บน คอมพิวเตอร์ PC แบบออนไลน์ แล้วก็คุณภาพกราฟิกดีระดับสากลแล้วนะครับ
นายพงสุขยังบอกด้วยนะคะว่าจากการที่ประชาชนหันมาให้ความสนใจเรื่องเกมมากขึ้น ดูจากจำนวนผู้เข้าร่วมงานระหว่างวันที่ 7-9 มกราคมอยู่ที่ 120,000 คน เพิ่มขึ้นจากปี 2552 ค่ะ ที่มี 80,000 คน ก็ทำให้ผู้จัดงานนะคะเตรียมพิจารณาเพิ่มการจัดงาน ไทยแลนด์เกมโชว์ มากขึ้น จากเดิมที่จะจัดงานในช่วงวันเด็กปีละ 1 ครั้งเท่านั้น ก็อาจจะขยายการจัดงานไปยังต่างจังหวัดค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลความต้องการของแต่ละจังหวัดอยู่ค่ะ